ไปดูเรื่องของกรมประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ครับเตรียมความพร้อมนะครับบุคลากรด้านเทคนิคทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะนำความรู้ไปปฏิบัติงานในระบบ โทรทัศน์ดิจิตอลนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นายคเชน กนิกานะครับผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพัฒนางานเทคนิคกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็นำผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการใช้งานและการบำรุงรักษาอุปกรณ์ตามโครงการเปลี่ยนผ่านระบบการส่งโทรทัศน์อนาล็อกสู่ระบบโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับระยะที่หนึ่งศึกษาดูงานที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง กรมประชาสัมพันธ์นั้นก็ได้ใช้พื้นที่ในการติดตั้งเครื่องส่งและอุปกรณ์ส่วนควบนะครับโดยบริษัทล็อกเล่จำกัดมหาชนร่วมกับบริษัท Strong Brother หนึ่งเก้าหกหนึ่งจำกัดนะครับได้นำวิทยากรมาแนะนำและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องส่งและอุปกรณ์ส่วนควบระบบโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับ
ค่ะก็เป็นการพัฒนาบุคลากรด้านเทคนิคของกรมประชาสัมพันธ์นะคะในด้านความรู้เกี่ยวกับการแพร่ภาพออกอากาศโทรทัศน์ระบบดิจิทัลนะคะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์จะต้องเตรียมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถพร้อมนำความรู้ทักษะไปปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะตามโครงการเปลี่ยนผ่านระบบการส่งโทรทัศน์อนาล็อกสู่ระบบดิจิทัลนะคะซึ่งผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมดเนี่ยเป็นช่างเทคนิคที่ปฏิบัติงานประจำสถานีวิทยุโทรทัศน์และสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์จาก ยี่สิบสอง สถานีจำนวน ห้าสิบ คน ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ ก็เตรียมพร้อมเข้าสู่ระบบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบนะคะ
อืม ครับ